อ่า เอ๊ะเอ๊ะสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีรายการของเอิร์ธเอิร์ธเองสวัสดีครับ
วัดพบกับรายการของพี่โอเว่น กับเกม Roblox
สักวันก็ต้องเป็นของเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธจะรอ
เฮียแล้วแล้วเพลงแม่งได้เพลงแม่งตัดจบพอดีเลย
อ่ะหวัดดีหวัดดีหวัดดี
หวัดดีอย่างเดียวเลยไม่พูดอย่างอื่นเลย
อ่ะเอิร์ธเอิร์ธคิดไม่ออกนานๆที่เอิร์ธเอิร์ธโผล่มาเกมมัน Roblox ปกติจะอยู่แต่เกม Minecraft กับซีรีส์กระจูนั่นน่ะ
ตอนนี้ที่เขาดูอยู่กับเออพี่โอเว่นตัวละคร
นั้นมาด
แล้วก็อุดอูดนะเรามีสามคนนะ
อ่ะวันนี้พาอุดอูดมาเล่นอะไรเนี่ยมาคนเดียวเหรอ
ใช่แล้ววันนี้พี่โอเว่นมาคนเดียวมากับนนมาแล้วก็อุดอูสกับเกม Roblox อะไรสักอย่าง
เกมอะไรเกมอะไรไหนอุดดูสิ
เออขโมยคุกกี้จากคุณยายอะนะ
เอ๊ะเกมอะไรเนี่ยแล้วทำไมมีตัว นั้นมาของพี่โอเว่นไปวิ่งวิ่งอย่างนั้น
เป็น Grandma เหรอเอ้ยเล่นเป็น Grandma ด้วยเหรอเกมนี้ปกติเราต้องเข้าไปเป็น คนขโมยไม่ใช่เหรอ
แต่มีคนเดียวก็เล่นได้แค่คนเดียว
เราไปเล่นกันเลยดีกว่าแมนชั่น วิลล่าโอ้ ดูเด้งเลยแม่งมี map สาม map เลยเราเราเริ่มได้แค่ map นี้สินะ
ใช่แล้วเป็น map บ้านเล็ก
ๆก่อนคนดูจะไปดูฝากคนดูกดติดตามให้กับพี่โอเว่นอุดอูส
ๆและก็นั้นมา
เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากเลยขอให้เราหล่อสวยๆทุกคนนะ
กดด้วยจะได้ไม่พลาดโดยเฉพาะชาว Roblox
จัดไป นี่กู hard เลย
เนี่ยขโมยเยอะๆเข้าไปคุกกี้กับนมจะได้ปลดล็อกด่านใหม่
จากแม่กระดาษโน้ตที่ทิ้งไว้จากคุณแม่มัมมี่ของเรา
นี่นี่เลิกทำตัวดีๆกับคุณยายของเรานะ แล้วก็กินคุกกี้ให้หมดเราจะกลับมารับลูกนะแต่ระวังหน่อยนะเออ เธอน่าจะหมายถึงคุณยายหรือเปล่า
น่าจะหมายถึงคุณยายนะ
เธอไม่ไม่ชอบแบ่งอ่ะเธอจะพยายามมาหยุดลูกนะ
อะไรเนี่ย แล้วบอกให้ทำตัวดีๆแต่ว่าแม่รู้นิสัยยายว่าจะชอบไม่แบ่งคุกกี้ให้กับลูกคนนี้หลานหลานหิว
งานั่นมาหลานคนนี้หิวคุกกี้ ยาย
ซ่อนคุณยายตื่นแล้ว นี่อะไรอ่ะผ้ารองหุ่นนี่ว่ะ
แง่พี่โอเว่นใช้ไม่ได้หรอกต้องเสียสิบเก้า Robux
Oh no Oh no มีเวลาเท่าไหร่เนี่ย
เอาไอ้เหี้ย
โอเคกูกูกลับไปเล่น easy เหมือนเดิมเลยดีแล้วล่ะยายไอ้ยายกูไม่กลายเป็นยายสปีดเลยกูไปละอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้กูต้องกลับล็อบบี้อย่างนี้เลยตอนกลางคืนยายจะหลับอยู่นะคนดูจังหวะนี้คือโอกาสดีที่เราจะไล่เก็บคุกกี้ยำยำ
ยำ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  เอ๊ะเจ้านายอีเวนระวังนะ เดี๋ยวตอนเช้ายายจะตื่นกลายเป็นยายสปีด
ดูน้ำมันกินดูนะคนดูดูน้ำมันกินโอ้ย มึงวิ่งให้ใครหลบเนี่ยดูยายดิ เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมยายกูวิ่ง
งำ
ซ่อนตัวคุณยายตื่นแล้วไม่มีคุกกี้มาอยู่ในอ่างเนี่ย
แบ่งให้หลานหน่อยงำเจ้านายระวังตอนนี้ยายกำลังอาฆาตบางอย่าง
ทำไมฉันฉันแค่กินคุกกี้เองนะ
ก็แม่บอกแล้วไงว่ายายไม่ชอบแบ่งคุกกี้อ่ะ
What the f- เฮียเกิน มันไวไปเปล่ากูกลับบ้านแล้วกูกลับไปฟ้องแม่แบบเล่นเล่นอย่างนี้กูจะเก็บคุกกี้ได้เท่าไหร่อ่ะเอาไม่สิบแปดคุกกี้จะแปลงกลายมาเป็นนมเหรอหรืออะไร เอาไปว่าเล่นใหม่แล้วกัน
อ่ะ ขอพื้นที่หน่อยให้น้องมาร์ทหน่อย
หรือว่าเราเล่นยากแล้วแบบเวลาเก็บแต้มมันจะได้เยอะขึ้นเหรอ
เจ้านายเลยเลยง่ายแล้วยายน่าจะเดินเอื่อยเฉยแล้ว
เราต้องหาคุกกี้ที่ซ่อนอยู่ตาม ซุกซอกซุกมุมซุกซอกซุกมุมของบ้านหลังนี้อืม
อ่านั่นมาเจอแล้วงำงำงำให้เจ้านายกินเลย อยู่เฉยๆอยู่ในชักโครกอะไรยังกินอีกเหรอ
เอาเอาแต้มอะไม่สนเอานี่ยายนอนในห้องนี้ใช่ไหมกูไปไม่เข้าลงล่างอู้
อ้าว
ยาย เออช้าลงเลยแต่แม่งก็ยังไวอยู่ดีอะ
ฮะ เฮ้ย ไอ้เจ้านายระวังยายเห็น
อะไรอะสั่งให้ยายไปนอนได้ด้วย อู้เสีย Robux อีกแล้วไม่เอา
เจ้านายระวังนะอย่ายายลงมา
คุกกี้มันไม่มีเลย ไปหลังไปหลังบ้านดีกว่า เอ้ยอะไรอะ เกิดขึ้นอะไรมากลางคืนอะเอายากลับไปหลับแล้วท้องหิวอ๋อเล่นหมดง่ายแล้วมันจะกลางคืนไวแล้วยายก็จะไปหลับแล้วนี่คือโอกาสของเรา โอ้โหเยี่ยมไปเลย
เอ๊ะทำไมมีคุกกี้กระจายอยู่ทั่วบ้านอย่างเงี้ย
ไม่รู้อะยายอ๋อรู้แล้วยายน่าจะหวงไม่อยากให้หลานขโมยคุกกี้กินเลยเอาไปซ่อนไว้ตามจุดต่าง
ๆแก่จะตายแล้วไม่ต้องขี้หวงขนาดนี้
เฮ้ยใจเย็นเด็กดูเยอะพูดดีไม่ได้อย่าพูดอย่างงี้ตบปากฉีก
เจ้านายยายตื่นแล้ว
ไม่มีอะไรหยุดกูได้ ตู้เย็นคือที่ซ่อนของข้า
งาม เออ น้ำมาสอาจารย์ยายลงมาข้างล่าง
ดีนะมันยังมีบอกมันเรืองแสงบอกว่ายายอยู่ไหนนี่ถ้าไม่บอกเลยนี่กูว่างานเข้าอ่ะ เสียงตีนก็ไม่มีอะไรเลยไม่บอกเลยเลย โอ้ห้องใต้หลังคา ไม่ใช่ห้องใต้หลังคาดิห้องใต้บันไดนอนมาสหิวต้องการมากกว่านี้
เจ้านายเร็วตัวละครของเจ้านายกำลังหิวมากๆนั้นมาสของเจ้านาย เลี้ยงน้องดี
ๆนี่ไงให้กินคุกกี้ตลอดเลยเนี่ย
อับอับ แบ่งกันเอิร์ธบ้างสิ
อับ ห้าสิบเลยเหรอ ทับห้าสิบ เยอะนะเนี่ย อ้า ง่าย อู้ เฮ้ยปิดกัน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 
เอ๊ะเดิมเหมือนว่า ยายจะไม่ชอบเข้ามาในตู้เสื้อผ้านะเจ้านาย
ยายมีโอกาสตะคุบเข้ามาเลยแต่ว่ายายไม่เข้ามาเฉยเลย เป็นไปได้ยังไง
อ้า
อ้าวอ้าวอ้าว
ไอ้แต่เหมือนว่ายายจะง่วงนอนยายให้ความสำคัญกับการนอนมากกว่าจะมาไล่จับหลาน
ใช่แล้วใช่เลยมันใช่เลยกูควรจะตายไปแล้วเมื่อกี้ แต่กูยังรอดมาได้ ใครโอ้โหยายมันต้องเอาคุกกี้มาซ่อนไว้ในกระถางดอกไม้อย่างนี้
ว้าว
รู้ปะอะไรที่อันตรายที่สุดแล้วที่มีคุกกี้เยอะสุดห้องยายไง <laughs> ห้องยายไง
เจ้านายควรจะซ่อน จนกว่าจะถึงเวลากลางคืนแล้วค่อยเข้าไปนะเจ้านาย ว้า ยาย
นี่กูหลานมึงจริงไหมเนี่ยตบขมับหลุดเลย
เจ้านายเออเห็นที่นั่นล็อบบี้มันมี perk ด้วยนะเจ้านาย
ใช่นั่นน่าสนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อ perk เดี๋ยวเราจะเล่นจุดที่อันตรายก่อนไปเราจะ แคมป์อยู่ ใกล้ๆห้องของคุณยายก่อนนะ
เอิร์ธเอิร์ธดูให้เจ้านาย เออเอิร์ธเอิร์ธเห็นทุกอย่าง
The fuck เอ้ยจิ๊บ เอ้ยจิ๊บ เอ้ยจิ๊บ
เดี๋ยวเหมือนว่าคุณยายของพี่เอาไว้จะหูหนวก
เฮ้ยเดี๋ยวเวลานอนยายแล้ว แต่เป็นเวลาของกูที่ออกมาหาอะไรกิน
อีแก
โอ้โหหูหนวกจริงว่ะ
เจ้านายเร็วๆอย่าช้า เจ้านายอยู่ในจุดโซนฆ่าตัวตาย ตื่นคือตาย
สิบสองวิที่ฉันมีเวลาหาอะไรกิน โอ้แม่ซ่อนยายซ่อนไว้ในห้องเยอะมากเลย
เจ้านายแอบเร็ว นั้นมา
แอบในกล่อง
อะ
ที่อันตรายสุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับ นี่อะไรอ่ะ อุ้ย
ว้าย
อู้ยายตาทัวเฮ้ยมีคอมแมนด้วยว่ะ
อ้ำ อ้ำ อ้ำ
โอเคเดี๋ยวเราจะเคลียร์ห้องคุณยายไปที่เรียบร้อย อ้าว เอ้ายายดีวับกลับมานอนอย่างนี้เลย
อ้าวเอาล่ะเจ้านายเคลียร์ห้องของคุณยายแล้วคราวนี้นายเจ้านายก็เล่นง่ายขึ้นแล้ว
นอนมากินจุมากๆนอนมาต้องอ้วนสักวัน จุ๊บ จุ๊บ <laughs> ยายคุณยาย
อ้า พี่เอาเว่นกากกากมากๆเลยเอด
อ้าวทำไมกูเป็น noob เนี่ย กลายร่างไปแล้วน้ำมันกูกลายร่างเป็น noob ไปแล้วดูซิว่ามีอะไร ในตลาดคุณยายอันนี้บ้างมี skin คุณยายเฮ้ยเราปลดล็อกอันนี้แล้วนี่เปลี่ยนคุณยายให้กลายเป็น noob เลยแล้วก็ ability ของเรา เอาล็อกหมดเลยมีของ limited ด้วยกับบางอันที่จะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเอ่อแต้มครบโอ้ my god อ๋อนี่ไงยิ่งยากเท่าไหร่มันยิ่งได้เยอะเอากูไปสุดเลยปลดล็อกด่านใหม่ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนให้แต้มครบระดับความยากสูงสุด
อ้าม ด้านนายอีกห้าวิเจ้าอ่ะนั้นยายจะตื่น
ยาย speed ว่ะ เฮ้ยเกือบอุ้ย เราเราแค่เข้ามาตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยคนดูแล้วเราก็ปลอดภัยแล้วเว้ยแปลว่าเราต้องเปิดไว้เว้ย ยายไม่เข้า
อ้าม
ปิดประตูยายไม่ต้องเปิด หลานอายปิดไปจะเปิด อ้าวอ่าเรียบร้อยได้เวลาของนอนมาออกลาแล้วเอาแต้มมาอย่างนี้โอ้โหแล้วมีคุกกี้แปดสิบห้าชิ้นเลยยิ่งยากยิ่งเยอะยิ่งคุ้ม
อ้าม
โอ้โหมุมประตูอันนี้เนียนจริง แต่ก็หลบสายตาหลานคนนี้ไม่ได้หรอกนะ เอาล่ะเราเคลียร์ข้างบนเสร็จแล้วถึงเวลาที่
นอนมาจะต้องไปจัดการข้างล่างต่อเจ้านายเตรียมซ่อนตัวเร็ว
เอาจริงนะเอาเอาแบบการันตีเอาเอาแบบ confirm มันเรียกว่าอะไรวะวิธีการเล่นที่ปลอดภัยสุดคือออกไปกินตอนคืนไว้แค่นั้นคนดูเว้ยอันนี้อันนี้วิธีนี้เลยเว้ยแบบยายไม่ออกมาวิ่งในตอนคืนจบเว้ยไม่มีวันแพ้เว้ยอ่ะแค่ไม้เซ็ตเราก็ชนะเกมนี้แหละ
เนี่ยพี่เอาไว้เก่งมากเลย
โอ้ยเราคานได้ด้วยนี่ว่ะนันมาสคาน อีป้าอีแกไม่เห็น แกไม่ใช่ยายของฉันยายฉันไม่ทำหลานอย่างงี้ เอ้ยในห้องนั้นมีนี่หว่าเว้ย อะหิวเฮ้ยอาหารมันเกิดใหม่ได้เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าอาหารจะเกิดจนหมดสินะ
หลานหิว ยายยายบ้านนี้ครอบครัวนี้ไม่รักหลานหลานต้องออกมาหาอะไรกินเองอ้ำอ้ำ เจ้านายยายตื่นแล้ว ไม่ตื่นไวจังวะ หรือกูคิดไปเอง
กูต้องเอื้อมมือไปกด เอื้อมไปกด
นั่นมาปล่อยพลังจิต control control ควบคุมระยะไกล
ตรงนี้เป็นจุดที่อันตรายสุดนะคือกลางบ้านนะเพราะว่ายายจะเดินผ่านบ่อยที่สุดนะเป็นกลางบ้าน
ไม่กูกินไม่อิ่มสักทีเนี่ย กินเยอะๆนั้นมาจะได้โตไวไงเจ้านาย
โอ้โหลิ้นชักนี่กูเข้าไปแอบเลยได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้ใหญ่ไป แล้วมาเริ่มอ้วนแล้วเริ่มมุดอะไรไม่ได้แล้วโอ้โหตู้เย็นตู้เย็น พื้นที่ปลอดภัย จากคุณยาย
อ้าม
เฮ้ยยายเอาคุกกี้มาทิ้งไว้ถังขยะ <laughs> และกูก็กลายเป็นชิ้นส่วน ใหญ่ข้าหั่นศพหลานไว้ในตู้เย็น <laughs> ไม่แต่ปลอดภัยไง <laughs> ด้วยเวลาแล้วอีกแกจะได้รับรู้พลังของหลานคนนี้ให้มันรู้ซะบ้างว่าหลานคนนี้จะทำอะไรได้อยากเปลี่ยนแมปแล้วโอ้ยต้องเก็บอีกยี่ต้องเก็บอีกสองร้อยนมอ่ะ
อย่างน้อยรอบนี้เจ้านายก็มีอาวุธแล้วนั่นก็คือบานาน่าพิวอีแก่น่าจะต้องเลื่อนหัวขมำแน่นอน
อีแก่ เลื่อนพื้น เอารอดตายเฉยปาฏิหาริย์มันเป็นโชคชะ ชะตาโอ้คุณราเสร็จแล้วเราต้องเอาไปวางว้าว ไอ้เหี้ย กูโดนกูโดนยาย อาร์ เค โอ ใส่
อ้ำ อ้ำ อ้ำ
เฮ้ เฮ้ย ไอ้แก่นี่มันรู้ดีเว้ยมาดิมาดิ จับหลานไม่ได้หรอก
ไอ้เจ้านายโคตรฉลาดเลย
อ้าว โอ้โห
งับ
โอ้โห เลื่อนพื้น เฮ้ยเกือบ โอเคเราอยู่ในยาเอ่อห้องย้ายมาพอแล้วเราต้องออกไปฟาร์มข้างนอกแล้วในนี้น่าจะไม่เหลือแล้ว
เสื้อๆเขาจะนาย
นี่กูเห็นเลยยายกูเกิดตรงนี้ วางแม่งนี้เลยตื่นมาได้ได้หลับต่อยาวๆแน่นอน
อีเวนฉลาดที่สุด
จริงเหรอ
กูพูดเล่น เออเออเริ่มสะอิดสะเอียนไอ้คุกกี้นี่แล้วเจ้านายจะกินไปอย่างนี้จะไม่เบื่อละ
เอ๊ะกูเดินช้าลงหรือเปล่าวะ มันมาเริ่มอ้วนแล้ว หรือคิดไปเองหาอะไรเนี่ยยายถามจริงนะ โอ้ยเหี้ยตกใจตกกูตกใจอะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้า เชี่ยไอ้ ถ้าถ้าไหลขึ้นเตียงเลยรอนพอดีเราต้องกินไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
ใช่แล้วใช่แล้วเกมก็มีเท่านี้แหละกันนายโอ้แกงงทำไมคนเล่นเยอะ
เอียนแล้วกูเริ่มเอียนคุกกี้แล้วยายกินแต่คุกกี้ หลานผอมไปหมด ฮะยายทำตัวไม่ดีไงหลานเลยจะเอาคืน ฮ่า ยายกลัวผีตู้เสื้อผ้าเหรอยายมีปมอะไรหรือเปล่าทำไมไม่ชอบเข้า ยายกลัวอะไรเหรอ หลานคนนี้ออกจะน่ารัก มีหูมีหางด้วยนะยายยายอยากกินกล้วยเปล่ายาย หลานมีกล้วยมาแจก ได้เวลากินกล้วยแล้วยาย นี่ห้องเทพห้องเทพ ยายไม่มีวันรู้ล่วงรู้ถึงห้องเทพนี้หรอก
เอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ
นนมาทำได้เร็วๆกินเยอะๆ
กินเสร็จแล้วบอกนะโอ๊ตโอ๊ตจะไปนอนละ
จะทิ้ง อีเวนต์กับนนมาไว้อย่างงี้เหรอ
ก็มันไม่มีอะไรเลยดูดิกินอย่างเดียวเลย
เฮ้ยบริก็ปลอดภัยนี่นี่โอ้กินอย่างปลอดภัย นี่กูเป็นหนูหรืออะไรเป็นแล้วเนี่ย
ตอนนี้หลานอีเวนต์กำลังปลดล็อก skill การ
กิน <laughs> การกินอาหารปลดล็อกขั้นสุดเลยที่กูปีนตู้แล้วอะหลังๆมันต้องหาแล้วเนี่ยมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้ข้างนอกอะนะยังไม่หมดหรอก
อ้าม
บานาน่าผิวแอะช่ำชองไหม
เอ้าโอ๊ตโอ๊ตจะมองให้
ยายคงงงว่าอะไรโผล่มาวันนี้ นี่อะไร
เอ๊ะยายไปแล้วจะไหน
นี่ก็แปดวันแล้วนะคุณยายยังจับหลานไม่ได้เลยเหรอโอ้โหห้องน้ำ เอาเว้ย มีลุ้นเว้ย น้าวโอ้ โอ้คุกกี้ ฮะ โอเคดูเหมือนว่าข้างบนจะเคลียร์ละน่าจะเหลือพวกข้างล่างนี่แหละเหลือเหลือไม่กี่ชิ้นเอง แล้วเราก็จะชนะเกมอีกสามชิ้นที่อยู่ที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน นอนมาสจะทำได้หรือไม่พี่ว่าจะทำได้หรือไม่ เมื่อกี้เหมือนอยากตายทำไมกูไม่ปิดวะแล้วยายพุ่งเข้ามานี่กูจบเลยนะนักรบที่เก่งกาจได้กล่าวเอาไว้ นักรบที่ดีจะสู้ในศึกของตัวเองในโอกาสของตัวเองเท่านั้นหรือไม่สู้เลยนั่นก็คือตอนเช้ากูไม่ออกกูนอน ตอนเช้าหลานนอนเราผัดกันนะยาย เฮ้ย ไม่เอานะยายยายแก่แล้วยายปีนมาหาหลานไม่ได้หรอก <laughs> ว้าย ว้ายเอิร์ธโอ้ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมยายกระโดดขึ้นมาด้วยแรงเฮือกสุดท้ายของชีวิตยายเพื่อมาตบหลานนี่คุกกี้เรดาร์เนี่ยอันนี้ประโยชน์แต่เอาไปได้อย่างเดียวหรือเปล่า โอ้เอาไปได้อย่างละอย่างวะอันนี้น่าจะตลกเอาไปโยนใส่คุณยายแล้วยายจะเต้นเลยแวะไปดูด่านใหม่หน่อยแล้วกัน อ้าว ไม่เอา ไม่เอา อ่า และแล้วน้องมาสก็ได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม และอร่อยกว่าเดิมอู้ อู้อะไรวะเนี่ย ล็อกเกอร์แบบไหนกันนะไหนดูห้องยายสิโอ้โห ที่ซ่อนเยอะ ยายไม่ใช่ยายแล้วกลายเป็นเชฟแล้วดูซิว่าว่าว่าเชฟเขาตื่นออกมาจากตรงไหน โอ้โหแอบไม่ได้เหรอโอเคจะได้รู้ว่าอันนี้แอบไม่ได้ที่ตื่นมาซวกกูเลย อ่ะ ไอ้ง้อ ไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บไอ้จิ๊บเอิดเอิดกำลังสปอตกำลังค้นหาข้อมูลให้ ปวดฉี่อะ เอาไม่ปวดอ่า ฮะ โอ้รถสวย รับเรียงนอนมาสป่ะคนดู โอ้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 เกือบดี ประตูกระแทกหน้าเชฟมันทำให้เปลี่ยนบักเบี่ยงเบนความสนใจไม่อยากเชื่อประตูนั้นจะทำให้มันหลงลืมไปว่าเห็นฉันเมื่อกี้ เกมมันมีอะไรคนถึงเล่นกันเยอะขนาดนี้เนี่ยฮะ หวังว่าคนดูจะได้มาลิ้มลองนะแล้วมาแล้วมาเล่าด้วยว่ากินคุกกี้ไปเยอะขนาดไหน Oh no not today not today เห็นหลานในสายตาบ้างมั้ยเนี่ย What จะไปฟ้องแม่จะไม่มาบ้านยาย ไม่มาบ้านลุงบ้านยายอีกแล้ว ไม่ได้แดกกูลงไปละ